วันนี้มาปีนผา outdoor ครั้งแรก ก็จะมา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้กับทุกคนว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกที่ต้องซื้อเลยก็คือนี่ harness แล้วก็มีรองเท้า นี่คือสำคัญมากๆ ถ้าไม่มีรองเท้าคู่นี้คือปีนไม่ถึงแน่นอน มันดีมาก แล้วก็ต้องมีอันนี้ หมวกนะคะ แล้วก็มี quick draw ใช่ไหม
ใช่
นี่ quick draw ซึ่งถ้าคนอย่างเราที่ปีน top rope อะใช้ไม่เป็นหรอก ต้องให้พี่ที่ปีน lead กันใช้เป็น แล้วก็จะมีตัว belay device หลายประเภท
ใช่
อันนี้คือกรีกรีนะ เอ ที ซี โอเมกาจู
ครับ
มีคนบอก <laughs> สคริปต์อยู่ข้างๆ แล้วก็มีไฟส่องกบนะ เพราะว่าเราปีนในถ้ำก็จะมืดนิดนึงใช่ไหม เชือกนะคะ อันนี้เป็นเชือกคุณภาพดี แต่เราไม่รู้เรียกว่าอะไรผ้าใบ มีกระเป๋าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีเสื่อกับน้ำที่ต้องแบกขึ้นมา หมดยังคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วอุ้ยเก่งมากนะคะ ใครจะปีนนะคะ เตรียมให้ครบค่ะ
ไม่แกงขายาวด้วยไหม
เออกางเกงขายาวด้วย นะ ไม่งั้นเดี๋ยว โอ้โห my god
ในข้างนี้น้อยอ่ะขออีกข้างหนึ่ง
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเขาเห็นแล้วเขาไม่กล้ามาปีนกัน สนุกมากนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรนะ <laughs> ผา
พระรามตีน้ำผาน้ำผาป่าใหญ่
น้ำผาป่าใหญ่ เนี่ย ชิลมากทุกคน <laughs> โอเค แค่นี้แหละ